สวัสดีค่ะ เมื่อดูวิดีโอแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของหนูบ้าน Cat Hero ค่ะ อั่งไล้ฟังแม่พูดดีๆค่ะ ฟังแม่พูดดีๆ เดี๋ยวไปอาบน้ำตัดขนกันนะคะ อั่งไล้คะหันมาค่ะ อั่งไล้ไปอาบน้ำตัดขนกันนะคะ แต่ต้องไปที่ร้านหมอนะคะ ไปไหนไปไหน ไม่หนีค่ะลูก ไม่หนีค่ะนะคะ ไม่หนีค่ะ ไปอาบน้ำตัดขนที่ร้านหมอกันนะคะ โอเคไหมคะ ไม่หนีค่ะลูก ไม่หนีค่ะ ไม่หนีนะไป น่ะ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 อั่งไล้ไม่น่ารักแล้วอั่งไล้รู้ไหม มานี่ก่อน มานี่ก่อน ไป มาหาแม่มา ไปอาบน้ำตัดขนที่ร้านหมอนะคะ รู้ไหมคะ มานี่ก่อนค่ะอั่งไล้หนึ่ง สอง พี่อั่งเปา เดี๋ยวแม่พาน้องไปอาบน้ำตัดขนก่อนลูก มีคำสั่งจากเบื้องบนมานะคะ ให้พาอั่งไล้ไปด่วนเลยนะคะ แม่ก็ต้องพาไปด่วนเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคำสั่งจากเบื้องบนนะคะ เดี๋ยวแม่พาน้องไปก่อนค่ะ FC ดูจากกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างจะเห็นหน้าอั่งไล้นะคะ กำลังพาอั่งไล้ไปอาบน้ำตัดขนนะคะ ปกติแม่ก็อาบน้ำเองอะนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยขนของอั่งไล้ยาวมาก แม่เกรงว่าถ้าแม่ตัดแล้วจะไม่สวยนะคะ แม่ก็ได้รับคำสั่งมาว่าให้พาอั่งไล้ไปอาบน้ำเลย แม่ก็เลยรีบมาเลยค่ะ ก็เลยจะต้องมาพาอั่งไล้มาอาบน้ำนะคะ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้ว เป็นโรงพยาบาลนะคะ เป็นโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลเนี้ยค่ะ อยู่ในหมู่บ้านแม่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วค่ะ กลัวอะไรอย่างไรกลัวอะไรคะ ตัวสั่นกัน อั่งไล้กลัวอะไรคะ ตัวสั่นเลยตัวสั่นเลย โอ้แม่ก็รักอั่งไล้เนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ หนูพี่จะให้เปิดเท้า
ครับ
นะคะ แล้วก็เปิดท้อง
ครับ
นะคะ ถามว่าสั้นไหมหนูดูให้พี่ดีกว่า แต่ว่ายังคงความน่ารักอะ
จะดูให้แล้วกันแต่ไม่ต้องสั้นมากอะ
นะ ใช่ตัดออกอะค่ะ
ครับ
ตัดออก
เอาลงสักครึ่งหนึ่งไหมพี่ ออกสักครึ่งหนึ่งไหม
ใช่ใช่
โอเค
คือไม่ให้ยาวมากนี้ยาวมากตัดสักครึ่งหนึ่งก็ได้
ได้ ได้ได้
นะคะ
มันก็จะเหลือสักประมาณ เกือบนิ้วหนึ่งอ่ะ
ได้ ได้
ครึ่งหนึ่งอ่ะโอเค
เนาะอ๋อพี่เชื่อใจหนูเพราะหนูเคยตัดอั่งเปา
ครับ
<laughs> ขอบคุณมาก
แล้วก็หน้าแต่งกลม
ใช่
แต่งกลมสวยๆครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวโทรแจ้งนะครับพี่
อ่าอาค่ะโอเค ไปลูกไป ค่ะ ถ้าเสร็จแล้วโทรแจ้งพี่นะ
ได้ได้ครับ
โอเคค่ะ